พบกับเซตที่สองนะคะระหว่างละมุนคอฟฟี่คาเฟ่นะคะกับ อะแฮม วี ซี ค่ะ แต้มแรกจะเป็นใครเสิร์ฟคะฝั่งไหนเสิร์ฟเอ่ย เออเออ ทีมรำเอ๊ะทีมอะไรอะแฮมเสิร์ฟค่ะโดยเบอร์ยี่สิบสองนะคะแฟนของน้องละสาเองนะคะ ละมุนตั้งรับดีๆนะคะบอลแรกเตะมากค่ะย้อนสองโยนมาได้
ค่ะ
ทัชบล็อกออกทัชออกไปค่ะ แต้มแรกเป็นของละมุนนะคะหนึ่งต่อศูนย์ เสิร์ฟโดย
พี่อาร์ตรัศมิค่ะ
พี่อาร์เตอร์นะคะส่งตรงจากตำบลบ่อโพนะคะ มา ดีมากบอลแรกเซตมา ทัชบล็อกนะคะทัชบล็อก
ทัชเน็ตออก
ค่ะกรรมการดีมาก แน่นอนไม่มันมันดูดกับ อี คิว ไงมันเลยแบบหลุด มันหลุดกับคิวอ่ะ ไปนะคะบอลแรกเข้าบีหลังตีนะครับ
ยกให้น้องไก่นะคะตอนนี้ฉีกมา
ตีลงไปนะคะ ปกติเล่นโค้งนะคะ ตอนนี้มาตีวีหลังแทนเสิร์ฟโดย
ครูเบสค่ะ
ต่อได้นะคะฟรีบอลข้ามมาละมุนว่าไง
ใส่ใครคะใส่ใครคะ
เซต ตีกลางตกมาหนึ่งทีตีตกตกโดยไกด์น้อยบ้านดอกกระเท้า นะคะบอลสองต่อมาเอาไกด์น้อยไปแยกโกเซต
อาบอก
อาฟรีบอลข้ามมา เป็นฝั่งของอาแฮมตีทัดบล็อกออกไปค่ะ ไม่ทันหรอกค่ะกรรมการ
ออกค่ะ
โอเคไม่ได้ว่าอะไรทวงเฉยๆ
ครูเบสเสิร์ฟอีกแต้ม
เสิร์ฟต่อนะคะ บอลแรกได้นะคะเล่นบอลสองนี่แหละติดบล็อกไกลน้อย
บ้านหนองกระทา
มีทั้งไกลน้อยและไกลใหญ่นะคะ ตกลงกันเองว่าใครจะใหญ่หรือเล็ก เสิร์ฟโดยครูเบสเหมือนเดิมค่ะ เอส ค่ะ เอส ไปเป็นที่เรียบร้อย
ว้าว
อย่าอิมแพกอย่าอิมแพก เสิร์ฟต่อนะคะ ดีมากบอลแรก
เอสองไปเลยค่ะ
พลาดเล็กน้อยนะคะไม่เป็นไรเอาใหม่อาแฮมเอาใหม่ นี่เป็นกำลังใจให้นะคะเข้าข้าง ดีค่ะเสิร์ฟดีบอลแรกดีเลยค่ะตั้งดีหลังตี นี่ ตีเป็นแต้มตีเป็นแต้ม เสิร์ฟโดยเบอร์สิบสองนะคะจะเสิร์ฟ ace หรือไม่เรามาดูกัน ดีค่ะ ไม่เป็นไรนิดเดียว ต่อไปนะคะเสิร์ฟโดยไกด์น้อยนะคะอิทธิพล มีโอกาสได้ฝึกสอนนะคะไม่ค่อยตั้งใจเรียนเท่าไหร่
บ้าน บ้านดอกกระเทานั่นเองค่ะ
ค่ะ เสิร์ฟดี เอาดีด้านกีฬานะครับเอาดีด้านกีฬา
ฟรีบอลนะคะตอน
ฟรีบอลบอลแรกเป๊ะอาเลิศดีหลังปั้นตี
ออกค่ะ
สะบัดคอหลุดออกไปไม่เป็นไรเอาใหม่สู้เว้ยตึงตึงสู้เว้ย
พรุ่งนี้รอดอเรียกเข้ากรมหรือเปล่า
อ่าตัดผมมาเพื่อเข้าเราดอเหรอคะน้องอีคิว
ใช่ค่ะ
อืม
แต่ว่า
โอเคสาว่า เซตดีมาก
ตบด้วย
พี่เวตีเข้ามานะคะดีเลย แก้โดยเบอร์สิบห้านะคะ ตีบอลมาบอลแรกเป๊ะเลือก
จ้ะ
ย้ำน้องไก่ใหญ่ไก่ใหญ่ตีพัดบล็อกเอายังไงว่าไงใครแก้เอาตีประคองเอาล้มล้มล้ม
เวทีนะคะตอนนี้
ติดบล็อก
ค่ะ
อ่าตีตรงตีตรงซาโอริคิมุระมาเองนะคะช็อตนี้
ครูเวทบ้านพร้าวนั่นเองค่ะ
เออ มีมาฝากสาว่า รับปาก บอลแรกเตนะ ออกไหนออกโค้งตีหวานหวาน โอ้ยโค้ง
ครูเวทบ้านพร้าวตีค่ะ
พลาดไปเล็กน้อยนะคะนิดเดียว ให้เสิร์ฟ เสิร์ฟโดยเบอร์สิบห้านะคะ น้องอะไรวะน้องเต้นะน้องเต้เกษตรสุขราชบำรุง เสิร์ฟมา
เสิร์ฟติดไปนิดเดียว
ไม่เป็นไรเอาใหม่ ตอนนี้ scoreboard เท่าไหร่คะ เก้าต่อสี่นะคะละมุนนำนะคะนำทัพโดยครูนครไทย
ครูสอนแอโรบิกค่ะ ฟรีบอลนะคะ
จ่ายโค้งอีกรอบครูเบส ออกจ้า
นิดเดียว
นิดเดียวไม่เป็นไรค่ะครูเบสนิดเดียวค่ะ ต่อไปผู้เสิร์ฟโดยเบอร์เก้านะคะ เสิร์ฟดีนะคะเสิร์ฟดีขอบอลแรกเป๊ะๆนะคะละมุน
ยกให้ยกให้ครูเชเช่หน่อยค่ะ
อ่ะ เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พลาดกันได้นะคะจังหวะนี้พลาดไป สิบต่อ ห้า
เสิร์ฟโดยครูเชเช่นะคะ
ครูเชเช่นะคะเอกสังคมศาสตร์นะคะ
จากธรรมศาสตร์เองค่ะ
เอ อ เสิร์ฟมาดีจังหวะนี้บอลแรกได้นะคะ ออกดีหลัง ตีประคองเป็นแต้มถูกรองโดยครูเชเช่ตั้งโดยเด็กไกด์น้อยตีโดยครูเบส
ว้าว
ต่อบอลดีนะคะจังหวะนี้ชื่นชมตัวต่อบอลนะคะถึงจะไม่ใช่ตัวเซฟแต่ต่อบอลสวย
ใช่ค่ะน้องกุ้ย ครูเชเช่เสิร์ฟมาค่ะ
เปิดบอลแรกดีนะคะ
ใส่ใครนี่แน่
ตี ทัดบล็อก
ใส่ใครคะสามเมตรอยังค่ะ
อีคิวภาคมั่วสุดๆไปเลย ออกโค้งออกโค้งดีมากตีทัดบล็อกหนึ่งสองและสามค่ะ
เอียร์ซานซื่อค่ะ
อันนี้เพลงตั้งใจที่จะเปิดอย่างนี้ใช่ไหมคะ สองออกแปดเข้าค่ะทีไหนคะ Lamool ใช่ไหมคะ
โอชิหนองกระเท้าค่ะ
ใช่พี่นุกรอบต่อไป พี่นุกเจอนครไทยเล็ก
ยอดนะคะได้แต้มไปค่ะ ครูเชเช่ยังเสิร์ฟต่อนะคะครูเชเช่จากธรรมศาสตร์ วันนี้เขียนคิ้วมาค่ะ ยกบีรังเพาะเพาะนะคะใส่ใครคะพี่อาร์ตโค้งค่ะ สวย ตีออกไปนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่เตง ครูเชเช่ยังเสิร์ฟต่อนะคะเสิร์ฟดีมาก เดี๋ยวเจอกันหน่อยเดี๋ยวเจอกันหน่อย
เออ
เสิร์ฟดีค่ะเสิร์ฟแรกดีมากโค้งดิโอซาเมส ดีมากค่ะ ไม่เป็นไรเอาใหม่ ขอเวลานอกนะคะ ไอ แฮม วี ซี ขอเวลานอกนะคะ เราจะมารอดูนะคะว่า ไอ แฮม จะแก้เกมยังไง
เขาเบรกเกมเสิร์ฟของครูเชเช่ค่ะ
จะแก้เกมกับครูเชเช่ยังไงนะคะครูเชเช่เสิร์ฟยาวมาก
เข้าสนามค่ะ
เสิร์ฟออกไปที่ตำแหน่งหกหนึ่งนะคะเปิดพลาดไปเล็กน้อย
เออ
ชนกล้องนะคะหักไหมครูโอ๊ตไม่หักโอเคค่ะ
กล้องเรามีแค่กล้องเดียวนะคะโปรดอนุรักษ์กล้องของเราด้วยนะคะ
ติ๊กน้องชี้หยอกไปน่ารักจัง
บล็อกนะคะ
ตีนะคะลงนะคะตีตรงลงไป อ่าโค้ชโค้ชสเกลบอลแล้วนะคะเลิศมาก หกต่อหกเท่ากันนะคะ เหยียบเส้น
เสิร์ฟดีมากนะคะ ยกโอชิ
ตีวางยังรับไปได้เอา แก้ไปนะคะ
ยกใครคะ
ออกไหน ออกโค้งครูเบสตีวางติดบล็อก จิ้มจิ้มเอาเล่นเอาตีนี่ เป็นแต้ม แผนหลอกให้ละมุนงงละมุนแอบงงลงไปเลยนะคะจังหวะนี้
ฟีโลเน่ไม่แน่ละมุน
ฟีเลอมุนไม่ละมุนแน่ค่ะ ลงไหมคะ ออกโอเคค่ะ เสิร์ฟโดยน้องอาฟเตอร์นะคะ เล่นเลยอ้าว อ้าวน้องน้องชี้โดนเน็ตนิดเดียวไม่เป็นไรเตไม่เป็นไรค่ะ ครูแต้มจับทำไมเนี่ย เบอร์สิบเจ็ดเสิร์ฟไปนะคะดีเสิร์ฟดีนะคะเสิร์ฟย้อยๆลงมา ลูกนี้ล้นมานิดนึงเอาช่วยกัน อ่ะ มองหน้ากันเล็กน้อยนะคะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่
อย่ามองตากันได้ไหม
สิบแปดต่อเจ็ดนะคะ ครูเบสเสิร์ฟอีกแล้ว ออก
ไม่เป็นไรค่ะ
เสิร์ฟโดยเบอร์สิบสองนะคะบอลแรกละมุนว่าไง เป๊ะเลยออกกลางตี
โอ้ยเจ็บ
ไม่เป็นไรค่ะคุยค่ะ ข้ามไปค่ะ เนี่ย อะไรได้
ผิดพลาดเล็กน้อยนะคะจังหวะนี้
เก้าต่อสิบแปด สู่สิบแปด
ทีม Lamool ได้เปลี่ยนตัวนะคะ เบอร์สิบห้าเข้าเบอร์ห้าออก
เปลี่ยนตัวนะคะเบอร์สิบห้าเข้าเบอร์ห้าออก อี คิว คนเดียว ยอดยอดยอด ใครได้คะกรรมการโอเคอ่า อ่า อาแฮมได้นะคะอาแฮม สิบเอ็ดต่อสิบแปดนะคะไอแฮมไล่มาแล้วนะคะ Lamool ว่าไง Impact หรือเปล่า สิบสามนะคะโอเคค่ะสิบสามต่อสิบแปด อ๋อผิดพลาดขอเวลานอกเป็นที่เรียบร้อย ทัดบล็อกนะคะเก็บย่ำเก็บ อ๋อลงพื้นไปเป็นที่เรียบร้อย ครูเวสสไตล์ทัดบล็อกนะคะเน้น จังหวะท่าทางอย่างดีเลยนะคะ ดู ดูเจอเลยโอชินะคะ แฟนของน้องรักษาเอง เอ้านี่ ครูเชเช่ตกใจบอลเล็กน้อยนะคะจังหวะตะกี้ น้อง ซาอะไรซาว่าพาหนูเรียกค่ะอ้าวเอสอีกแล้วนะคะ สิบห้าต่อสิบเก้านะคะไล่มาติดติดแล้วนะคะจากตามสิบลูก Lamool ว่าไง Impact หรือเปล่า Impact แน่จังหวะนี้ เปิดมาแรกสวยนะคะออกออกปีหลัง ตีทัชบล็อกอีกแล้ว
มาแล้วนะคะ เชเช่บล็อกปิดไม่ลงนะคะเมื่อกี้ เสิร์ฟนะคะ บุญฟ้าบุญฟ้าตบค่ะ เช็คนะคะยังไม่โดนนะคะ ยกใครคะยกใคร ลวงค่ะด้วยครูเชเช่นะคะ บอลเข้าสนามค่ะ
สิบเจ็ดต่อ ยี่สิบนะคะ ไล่มาแล้วนะคะ เสิร์ฟข้ามมาครูนิกว่าไง ตีใส่ลูกศิษย์ไปหนึ่งทีนะคะคุณครูตีใส่ลูกศิษย์ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดต่อ เสิร์ฟเอสไปหนึ่งที เสิร์ฟดีเลยนะคะเบอร์เจ็ดสิบเจ็ดส่งตรงจากองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อโพเหมือนกันค่ะ
บ้านนาตาดีนั่นเองนะคะ
ค่ะถิ่นคนงามค่ะถิ่นคนงาม ติดบล็อกหนึ่ง สิบแปดต่อ ยี่สิบสอง บอกเรือพันปีเค็มดีเค็มนาน ดึงกลับมาได้นะคะเซตโค้งก่อนดีตี นั่นเป็นไง ฝากคนภาคตอนเซตฝากคนภาคเดี๋ยวนี้บอกเอง เธอเสิร์ฟข้ามไว้ไม่ต้องเคี่ยวขอข้ามไว้ก่อน
แล้วพี่นุกเฟียสอะไรคะมาด่าคนภาค
เออเจอคุณแน่แบบต่อไป ดีเดียวไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้วมาเปลี่ยนแต้มก่อนเปลี่ยนแต้มก่อน คนภาคไม่เป็นกลางแล้วตอนนี้ อยากดูเซตสามอยากดูเซตสาม Lamool ว่าไง
เอาเซตสามเอา
เอาเซตสาม เข้านะบอลแรกสวยตีเลย
บล็อกด้วยครูนุกนิกนะคะ
ยี่สิบสี่ต่อสิบเก้าใบเดียวเกมนะคะ
ต่อไปนางฟ้าจะลงสนามแล้วนะคะ
นางฟ้าเปื้อนฝุ่นนะคะ เรียบร้อยครูเชเช่เสิร์ฟเอสอีกแล้ว
เชเช่นี่เก่งจริงๆเลย
ต่อไปนะคะจะเป็นจำปาขาวบีนะคะพบกับลูกพ่อขุน บี ซี ค่ะ เชิญลงสนามได้เลยค่ะอ๋อไปเขียนตำแหน่งสักครู่นะคะอยู่ไหนอะ